สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับแฟนเพจ tosaka นะครับวันนี้มานำเสนอเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ คุณภาพสูงจาก tosaka นะครับเป็นขนาดเจ็ดแรงรุ่นรุ่น V Power นะครับ ตัวนี้ตัวนี้นี่จะสตาร์ทง่าย ใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายนะครับเรามีนำเข้ามา เจ็ดจุดห้า แรง แปดจุดห้า แรง สิบสาม แรง สิบหก แรงนะครับอันนี้สนใจเข้าไปดูในแฟนเพจของ tosaka ได้เลยนะครับ สนใจทิ้งเบอร์โทรไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมี ทีมงานขายติดต่อกลับไปนะครับ อันนี้จะเป็น งานจะออกมาดีมากครับ สตาร์ทง่ายครับ นะครับเป็นเครื่องยนต์เอนกประสงค์นะครับ ตอนนี้เรานำเข้ามาสี่รุ่นนะครับมี เจ็ดจุดห้า แรง แปดจุดห้า แรง สิบสาม แรง สิบหก แรงนะครับ สิบแปด แรงด้วยนะครับกันโทษนะฮะ นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ คุณภาพอย่างดีเลยนะครับอันนี้ เดี๋ยวให้ดูกรองอากาศนะครับ ตัวกรองอากาศนี่นะครับจะเป็น เป็นแบบนี้นะครับเป็นเป็นสองชั้นนะครับมี ตัวนี้จะเป็นฟองน้ำ และข้างในก็จะเป็นระบบเดียวกับกรองอากาศรถยนต์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะสวยมากครับ ใช้งานง่าย ทนครับแรง แรงบิดเหลือเฟือครับ โอเคขอบคุณมากครับ